ตอนนี้นะครับเราจะเริ่ม ทำการถ่ายทอดนะครับห้องสำหรับช่องชาญ ชาแนลนะครับดูครับ แมวมาทุกตัวนะครับที่ท่านผู้ใจบุญใจศรัทธานะครับได้บริจาคมาให้อาหารนะครับตอนนี้ก็ทานอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับตั้งแต่ เวลาประมาณหกโมงเย็น
แต่คนได้คิดตีนหนู
นะครับ
แต่ชาไม่สวย
วันนี้เราอ่าที่นี่นะครับชาญ ชาแนลนะครับบรรยากาศรู้สึกจะวังเวงแล้วก็เงียบเหงายังไงไม่รู้อ่ะเพราะว่าหลายคนก็ไปกันหมดนะครับไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนพวกเราเลยนี่ตีนไก่นะครับที่ทาง คน อยู่บริเวณนี้นะมาย่างให้เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะครับอันนี้คือร้านของเราที่กำลังจะเปิดนะครับเพื่อบริการ ให้กับแขกผู้สัญจรไปมานะครับได้ แวะมารับประทานกันนะครับเป็นร้านเล็กๆนะครับ แล้วเราก็จะเก็บเศษอาหารนะครับที่แขกผู้มีศรัทธาหรือว่าคนที่ผ่านไปผ่านมารับประทานกันแล้วนะครับก็จะเก็บเป็นกระดูกนะครับเก็บให้น้องหมาน้องแมวนะครับ
นาน
เป็นส่วนร่วมนะครับ
โดนโดนยายทวดด่าแล้ว
ตอนนี้ นาว่าไงครับ ยังไงครับคุณหนู อ่านะครับ
เขาด่าเขาด่าเขาด่า
ตอนนี้นะครับอาหารนะครับเราก็ได้เลี้ยงที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ให้แมวกินให้หนู
ตอนนี้บรรยากาศก็รู้สึกว่า
เอาขนมย่าง
จะเงียบเหงาไปนิดนึงนะครับเพราะว่า หลังจากสงกรานต์อ่าหลังจากหลังจากปีใหม่นะครับ ล่วงเลยไปแล้วนะครับ อ่าทุกคนนะครับที่ใช้ชีวิตกับการทำงานที่
แม่ไก่ที่กินแล้วอ่ะ แม่ไก่
โรงงานนะครับก็เดินทางกลับนะครับ
แม่ไก่
ก็จะทิ้งไว้กับ คนที่ อยู่ประจำนะครับหรือว่าคนพื้นที่นะครับที่ไม่ได้ทำงานโรงงานนะครับ
อันนี้หนูกินแล้วอ่ะขนม
นะครับก็อยู่นะครับ
ทำไมมีโป้งทุกตัวเลย
ก็ อาจผู้คนจะไปคับคั่งนะครับแต่ว่านี่ครับ
โอ้ย
ภาระที่เราต้องยังดูแลอยู่นะครับก็คือนี่ครับนี่ครับ
นี่ไง กินโป้ง
น้องหมาและก็น้องแมว
มันยังไม่ได้
นะครับที่เราจะต้องดูแลกันตลอดไปนะครับเพราะว่าทุก
ให้เลยเดี๋ยวไปเลยค่ะ
ตัวนะครับทุกชีวิตนะครับมีคุณค่าสำหรับพวกเรานะครับอย่าปล่อยนะครับอย่าทิ้งให้เขานะครับอ้างว้างนะครับ นะครับเขาอาจจะถ้าพูดได้เขาคงจะพูดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับที่นี่นะครับตะวันเหลืองนะครับ ยังรอ นะครับ ยังรออยู่นะครับ ทุกท่านนะครับ เจตนานะครับยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ ยังต้องดูแลกันต่อไปนะครับสำหรับน้องหมาน้องแมวนะครับ นะครับชาญ ชาแนลนะครับถ้าท่าน สนใจนะครับสอบถามรายละเอียดได้นะครับ มาเลี้ยงด้วยตัวเองนะครับที่นี่นะครับตะวันเหลืองนะครับ เรา งดรับบริจาคครับเพราะเราไม่ใช่ช่องบริจาคนะครับแต่ ท่านที่มีจิตศรัทธานะครับ มีความประสงค์นะครับก็โทรมาได้นะครับศูนย์ เก้า เก้านะครับศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง แปด หนึ่ง ศูนย์นะครับมาร่วมกันทำบุญนะครับกับน้องหมานะครับวันนี้นะครับถนน เส้นนี้นะครับที่เคยเป็น เส้นหลัก เลี้ยงโต๊ะจีนนะครับรู้สึกจะเงียบเหงานะครับเศร้านะครับ ไม่มีผู้คนสัญจรใช้รถสัญจรไปมาเลยนะครับหลังจากที่กลับไปทำงานนะครับแล้วก็โควิดเข้ามานะครับทำให้ทุกชีวิตนะครับดูซบเซานะครับยังไงแล้ว ฝาก นะครับให้ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ นะครับโรคระบาดกำลัง ระบาดประเทศไทยเรานะครับ หลายคน นะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่าย ทางรัฐบาลนะครับหรือภาคเอกชนนะครับก็ ขมักเขม้นนะครับ รณรงค์นะครับให้ทุกท่านช่วยกัน นะครับ อย่าแพร่กระจายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครอื่นก็แล้วแต่นะครับ สู้ตัวเราเองเราไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก่อนที่จะให้คนอื่นมาช่วยเราเราต้องช่วยตัวเราเองนะครับดูมันดูแลตัวเองนะครับ ยังไงแล้ว ฝากติดตามนะครับสาระดีๆนะครับหรือว่าบรรยากาศดีๆนะครับจากพวกเราทีมงานชาญ ชาแนลนะครับ ไม่มีเจตนานะครับที่ทำช่องมานะครับเพื่อความบันเทิงแล้วก็ เพื่อ ทัศนียภาพที่ดีที่เราจะนำเสนอนะครับ นะครับถ้าทำให้ท่านใดหรือว่าพูดก้ำไก่โดยไม่ได้รู้ตัวนะครับก็ขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับโปรดอภัยให้กับพวกเรามือใหม่ด้วยนะครับชาญ ชาแนลนะครับ นะครับยังไงแล้วฝากพวกเราไว้ด้วยนะครับ
ตาอย่าหันมา
นะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับยังไงแล้วฝากติดตามนะครับกด นะครับติดตามพวกเราด้วยนะครับชาญ ชาแนลครับขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยครับสวัสดีครับ